อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกซองอั่งเปา TrueMoney Wallet เหมือนเดิมนะครับผมใครที่อยากจะรับซองอั่งเปา TrueMoney Wallet แบบฟรีๆนะครับเพียงแค่กรอกเบอร์ก็รับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินด้วยนะครับว่าต้องทำอย่างไรถึงจะมีเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับตรงนี้ทำฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครไม่ต้องลงทุนนะครับทำได้บนมือถือ Android iOS เลยนะครับผมการถอนเงินนะครับรับเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงทันทีนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับในคลิปนี้ก็มีการแจกซองอั่งเปา TrueMoney Wallet ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับอั่งเปาฟรีนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำหรับซองอั่งเปานะครับผมจะลงให้ที่คอมเมนต์นะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทั้งมือถือ Android และก็ iOS เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับเขียนชื่อได้เลยนะครับชื่อแอปนะครับไม่ยากนะครับ Kokobot นะครับผมนี่ครับเขียนแบบนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปฟรีนะครับที่สามารถทำเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แอปนี้ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับย้ำอีกครั้งว่าดาวน์โหลดฟรีนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็สมัครได้เลย ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถไปดูวิธีการสมัครได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับมือถือ Android iOS นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครเลย ส่วนคนที่เคยสมัครอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปทำเงินได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับก็มาอยู่ในส่วนของหน้าแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าแอปนี้เป็นแอปฟรีนะครับในการเก็บคะแนนสะสมนะครับเพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับในส่วนของการหาคะแนนนะครับผมไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำเงินได้นะครับถอนเงินได้ปกตินะครับผมไม่ต้องเชิญก็ได้นะครับทำเองถอนเองได้เลยนะครับสำหรับวิธีการหาคะแนนนะครับมีสองวิธีง่ายๆเลยนะครับผมในส่วนของหน้าจอหลักที่มันขึ้นตัวเลขตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของของวิธีการทำในส่วนของคะแนนเนาะสำหรับคนที่เป็นสายแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามอยู่แล้วนะครับก็ไม่ควรพลาดในส่วนของแอปนี้สามารถดาวน์โหลดติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าแอปนี้เนี่ยเป็นการทำเงินรูปแบบของการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองสำหรับใครที่เป็นสายนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ไม่ใช่สายนี้เพิ่งจะมาลองทำเนี่ยควรที่จะเปิดใจลองทำดูก่อนนะครับเพราะว่าการทำแบบสอบถามเนี่ยมันไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับซึ่งเราสามารถถอนเงินได้เรื่อยๆนะครับผมทำเงินได้ปกตินะครับสำหรับสายแบบสอบถามไม่ค่อยมีปัญหาเนาะใครที่เป็นสายนี้ก็ควรที่จะแนะนำเพื่อนๆคนใหม่ด้วยนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับการทำเงินไม่ยากนะครับผมก็ตรงนี้มีในส่วนของโบนัสนะครับเจ็ดคะแนนอ่ะกดรับไปก่อนเลยนะครับกดตกลงนะครับต่อมานะครับผมยี่สิบห้าคะแนนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำโครงการเนาะในส่วนของโครงการเนี่ยมันไม่ยากนะครับโครงการผลไม้กดเข้าไป โปรดเลือกรูปผลไม้นะครับสามรูปนี้มันก็เป็นรูปผลไม้เนาะเราก็กดเลือกแล้วก็กดส่งนะครับนี่ครับเราก็จะได้รับ ยี่สิบห้า คะแนนแบบนี้ ในส่วนของโครงการเนี่ยมันก็จะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับเมื่อถึงเวลาจำกัดของมันเนาะต่อมา ยี่สิบห้า คะแนนในส่วนของโครงการสัตว์นะครับถ้าเราอ่ามีรูปสัตว์อยู่แล้วเนี่ยเราก็เลือกรูปภาพแล้วก็อัปโหลดลงไปนะครับแต่ถ้าเราไม่มีเราสามารถถ่ายรูปสัตว์ที่อยู่ข้างๆตัวเราได้เลยนะครับเราเจอตรงไหนเราก็ถ่ายลงไปได้เลยนะครับผมสำหรับโครงการนี้ต่อมานะครับด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีโครงการขนส่งนะครับโครงการผลไม้โครงการผลไม้นะครับเห็นไหมนี่ครับยี่สิบห้าคะแนนรับแบบง่ายๆเลยโปรดเขียนชื่อนะครับสำหรับผลไม้นี้ว่ามันชื่อว่าอะไรอันนี้คือกล้วยนะเราก็เขียนนะครับแค่คำว่ากล้วยเท่านั้นเลยนะครับผมแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นกดส่งแค่นี้เลยนะครับได้รับยี่สิบห้าคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับมันก็จะมีโครงการเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมคะแนนโบนัสตรงนี้มันก็จะเพิ่มเมื่อเราทำแบบสำรวจตรงนี้ไปนะครับและก็ หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจนะถ้ามันขึ้น หนึ่งพัน แบบนี้คือการทำแบบสำรวจทั้งหมดนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองเราเพียงแค่เข้าไปตอบนะครับรับ หนึ่งพัน คะแนนนะครับผมสูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ เก้าพัน คะแนนนะครับอันนี้เราก็ทำเป็นระดับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะปลดล็อกให้เราทำนะนะครับอันนี้ไม่ยากนะทุกคนมันได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะเลยลองทำดูก่อนนะครับถ้าไม่ชอบค่อยเปลี่ยนช่องทางอื่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของวิธีการหาคะแนนนะครับมีแค่นี้เลยนะครับผมก็ลองทำดูนะครับมันไม่ยากนะลองเล่นดูก่อนนะครับถ้าเราไม่ชอบเราค่อยเปลี่ยนช่องทางใหม่นะครับต่อมานะครับผมดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะมีสามเมนูเลยนะครับอันแรกนะครับก็คือระบบของการเชิญเพื่อนนะครับเราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนก็ได้นะครับทำเงินฟรีถอนเงินได้เหมือนกันนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับผมมันก็จะได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดนะครับก็คือแนะนำเพื่อนได้รับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น คะแนนแต่ว่า หนึ่งหมื่น คะแนนเนี่ยเขาจะให้ตามรายละเอียดตรงนี้นะครับอ่าเมื่อเพื่อนเมื่อคุณแนะนำเพื่อนนะครับคุณจะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนที่ได้รับจากการทำโครงการหรือว่าแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นเนี่ยเขาจะจ่ายให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณสามารถรับได้ทันทีละทันทีละนะครับหนึ่งร้อยคะแนนก็คือเขาจะให้เราทีละหนึ่งร้อยคะแนนก่อนนะครับ หนึ่งหมื่น คะแนนเนี่ยมันจะทยอยสะสมให้ตรงนี้นะครับเห็นไหมรางวัลนะครับที่เราได้รับมาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะที่ผมได้รับอยู่นะครับก็กดรับไปมันก็จะรวมอยู่ที่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับรวมเป็น ห้าหมื่นห้าพัน ตรงนี้มันมีอีก ยี่สิบหก ล้านคะแนนนะครับซึ่งมันไม่ให้เราทันทีนะครับถ้ามันให้ทันทีเนี่ยคงเจ๊งนะครับผมมันจะให้เราทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับทีละหนึ่งร้อยนะประมาณนี้สำหรับรหัสอ้างอิงตรงนี้เราสามารถใช้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับกดแบ่งปันแชร์ออกไปตามช่องทางต่างๆได้หมดอยู่ที่ความสามารถในการแนะนำของแต่ละบุคคลนะครับไม่เหมือนกันเนาะต่อมานะครับเมนูที่สองที่เป็นรูปกระเป๋าตรงนี้เนี่ยจะเป็นบัตรกำนัลนะครับในการแลกของรางวัลนะครับก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับคะแนนที่จะใช้ในการแลกเนี่ยมันก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าต้องใช้กี่คะแนนในส่วนของ True Money Wallet นะครับเราก็กดแลกได้เลยนะครับ สี่หมื่นหนึ่ พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน การแลกเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับผมเราจะต้องมีคะแนนครบก่อนเนาะถึงจะทำการแลกได้ ซึ่งมันจะแลกครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับถ้าเรามีคะแนนมากกว่า หนึ่งร้อย เราก็สามารถแลกซ้ำได้นะครับผมในวันเดียวเลยแลกซ้ำห้าร้อย บาทเลยก็ได้แต่ว่าเราจะแลกได้ทีละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะครับถ้ามี ห้าร้อย เราก็แลกได้ ห้า ครั้งนะครับผมการรับเงินนะครับก็กรอกอีเมลนะครับอีเมลนี้เขาจะจัดส่งของรางวัลให้เราเนาะแล้วเราก็ไปกดรับเงินหรือว่าเติมเงินเข้า wallet ทางอีเมลนะครับใช้เป็นอีเมลไหนก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นอีเมลที่เราเข้าอีเมลนั้นได้นะเพราะว่าเราจะเข้าไปรับอ่า True Money Wallet ผ่านทางอีเมลนะครับผมเคยทำคลิปสอนไปอยู่ในส่วนของการเติมเงินเราก็กรอกอีเมลแล้วเราก็กดซื้อได้เลยเมื่อเรากดซื้อเสร็จย้อนกลับมานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของประวัติการซื้อเรากดเข้าไปดูได้ตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของการแลกเงินรางวัลทั้งหมดนะครับที่ผมเคยแลกไปตรงนี้ผมเคยไม่ได้รับเงินอยู่หนึ่งครั้งเนาะหนึ่งรายการนะครับที่แลกไปแล้วก็มันขึ้นสถานะความสำเร็จแล้วแต่ว่าเงินเนี่ยไม่เข้านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอีเมลมันไม่เข้ามานะครับผมเพราะว่าผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าผมก็ยังแลกได้ปกตินะครับตอนนี้นะนะครับล่าสุดที่ผมแลกไปเนี่ยวันที่สิบเก้าเดือนหนึ่งนะครับที่ผมได้รับมาต่อมานะครับผมรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าบัญชีการปรับแต่งการตั้งค่าแอปนะครับฝ่ายสนับสนุนนะครับเมื่อเราติดปัญหาหรือว่าสงสัยเนี่ยสามารถกดติดต่อตรงนี้ได้หาแอดมินเลยนะครับตัวนี้ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเนาะใครที่สนใจก็ลองสมัครทำดูได้สำหรับซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับผมจะลงให้ที่คอมเมนต์นะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ